คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นร้อยบนนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ สถิติจาก 29 งวดครับเป็น 30 งวดครับ เรามาดูกัน นะครับ 30 งวดแล้วค่อยไปตัดกันทีหลังนะ 30 งวดลบ2นะครับ ล่าสุดเข้านะครับ ไม่ได้หลุดนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณการเดินกันนะครับ เดินย่อๆ
16 สิงหาคม 64 คำนวณเด่นร้อยได้ 572 1490 572 1490 นะครับ 1 กันยายน 64 ครับ ออก 475 เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณร้อยบนได้ 4610389 4610389 ครับ 16 กันยายน 64 ครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณร้อยบนได้ 2498167 2498167 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 1 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เห็นไหม 1 ตุลาคม 64 ล่ะ เราก็มาดูในส่วนของคำนวณในส่วนของหลักร้อยมันจะได้อะไร 8054723 8054723 1 ตุลาคม 64 ครับ ออก 372 372 เลข 3 มาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 ครับ คำนวณ 16 ตุลาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยได้ 916 5834 นะครับ ในงวดถัดมาไม่พบในหลักร้อยเลย มันหลุดครั้งที่ 1 1 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนออกมาได้ 7943612 7943612 1 พฤศจิกายน 64 ครับ ออก 032 7612 ตัวละ 57 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณเด่นร้อยได้ 805 4723 805 4723 ครับ เรามาดู 1 ธันวาคม 64 ครับ ออก 258 258 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 64 ครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้ 249 8167 249 8167 ครับ 249 8167 นะ แล้วก็มาดู 16 ธันวาคม 64 ดิ ออก 639 235 2 ตารางออก 83 83 ใช่ปะหลักร้อยก็เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 16 ธันวาคม 64ล่ะครับ 2คูณ2เป็น 4 บวกด้วย 9 บวกด้วย 6 2 12 บวกด้วย 2 บวกด้วย 9 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ เท่าผมไหม 24 24 บวก 1 เป็น 25 ใส่ 5 5 บวก 2 คงที่เป็น 7 7 บวก 5 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 9 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 3 คงที่เป็น 4 4 บวก 5 คงที่เป็น 9 9 บวก 1 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ได้ 572 1490 30 ธันวาคม 64 ออก 801 819 068 2ตัวละ 36 นะครับ เลข 0 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 64 คำนวณในส่วนของหลักร้อยได้เท่าไหร่ ได้ 794 3612 794 3612 17 มกราคม 65 ล่ะ ออก 880 159 2ตัวล่างออก 92 เลข 1 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 17 มกราคม 65 เรามาดูกันหน่อย 1คูณ2ก็คือ 2 บวกด้วย 3 บวกด้วย 7 2 10 7 2 14 ก็คือ 4 นะ บวกด้วย 6 ครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ มาผลรวมก่อนนะ เช็คไปในตัว 15 15 บวก 1 เป็น 16 ใส่ 6 ครับ 6 บวก 2 คงที่เป็น 8 8 บวก 5 คงที่ 8 9 10 8 บวก เดี๋ยวก่อน 2
เอาใหม่15 15บวก1เป็น16ใส่6 6บวก2เป็น8 8บวก5คงที่เป็น13 3บวก9เป็น12 2บวก3เป็น5 5บวก5เป็น10ใส่0 0บวก1ได้1โอเคได้683 2501 683 2501ครับเรามาดู1กุมภาพันธ์ครับ ออก944308 2ตัวล่างออก30นะครับ326บวกด้วย4บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0บวกด้วย1บวกลบกันได้เท่ากับ11ป่ะ11 11บวก1เป็น12ใส่2 2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก9เป็น18ใส่8 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก5เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ ได้2 4 9 8 1 6 7นะครับอันนี้1กุมภาพันธ์65นะครับมีสะดุดไปเป็นครั้งที่2นะครับ จะใส่สัญลักษณ์ไว้ นะครับ ต่อมาครับเรามาดู17กุมภาพันธ์65ครับออก0 9 8 5 9 7 2ตัวล่าง57ครับ เห็นไหมครับไม่พบหลักร้อยแต่เรามาคำนวณต่อไม่ทิ้งสูตรครับ0 9 8 5 9 7 2ตัวล่าง57ครับ5คูณ2เป็น10 10บวก1 10บวก1ก็เป็น เดี๋ยวกันนะครับ5 2 5 2 10 10บวก4บวกด้วย0 0คูณ2ก็ได้0นะบวกด้วย5บวกรวมกันได้เท่ากับ9ครับ9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ที่ได้2 2บวก5เป็น7 7บวก9เป็น16 6บวก3เป็น9 9บวก5 9บวก9บวก5เป็น14ใส่4 4บวก1ที่เป็น5ได้0 2 7 6 9 4 5 1มีนาคมครับออก0 6 1 9 0 5 2ตัวล่างออก07นะครับ เลข9ครับ เลข9เข้าโฟกัสที่หลักร้อยนะครับรางวัลที่1ก็คือเข้ามานะครับ ถึงแม้จะเข้ามาครบก็ตามนะครับต่อมา1มีนาคมครับเรามาดู9 2 18ก็คือ9คูณ2นะเท่ากับ18ก็คือ8บวกด้วย3บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6บวกด้วย4ครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ ได้21ป่ะ21 21 21บวก1คงที่เป็น22ใส่2ครับเราหาหลักร้อยนะ 2บวก2คงที่เป็น4 4บวก5คงที่เป็น9 9บวก9เป็น18ใส่8 8บวก3คงที่เป็น11ใส่1 1บวก5คงที่เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 16 มีนาคม 65 ครับ ออก 737 867 2ตัวล่างออก 03 นะครับ หลักร้อยบนรางวัลที่ 1 คือเลข 7 เห็นไหมครับ เห็นไหม มาหลักโทษทีเลข 8ไปเรื่อยเลยเลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ อ่ะ ต่อมาครับเรามาดูนะครับ8 1 8 2 16 ก็คือ 16 ก็คือนำ6มาบวกด้วย 4 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 5 ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ ของผมได้ 23 ของคุณล่ะครับ ได้เท่าไหร่ ของผมได้ 23 นะ ของคุณล่ะ 23 23บวก1คงที่เป็น 24 ใส่ 4 4บวก2คงที่เป็น 6 6บวก5เป็น 11ใส่ 1 1บวก9เป็น 10ใส่ 0 0บวก3ได้ 3 3บวก5คงที่เป็น 8 8บวก1ที่เป็น 9 ใส่ 9 ได้ 4610389 ครับ 1 เมษายนออกครับ ออก 970618 2ตัวละออก 10 ครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คือเลข 6 เลข 6 ครับนี่ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับเรามาดู6คูณ2เท่ากับ 12 เท่ากับ 2 นะ บวกด้วย 3 บวกด้วย 3 2 6 บวกด้วย 6 ครับ บวกด้วย 1 ครับ บวกด้วยกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ เท่าไหร่ ได้ 12 เท่ากันไหมครับ 12 12บวก1คงที่ครับ เป็น 13 ใส่ 3 ครับ สักครู่นะครับ 3 3บวก2คงที่เป็น 5 ครับ 5บวก5คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0คูณ0บวก9ได้ 9 ครับ 9บวก3คงที่ครับ 9บวก3เป็น 12 ใส่ 2 2บวก5 2บวก5เป็น 7 ใส่ 7 ครับ 7บวก1ที่เป็น 8 ใส่ 8 โอเค ได้หลักร้อยแล้วครับ 16 เมษายนครับ ออก 3 9 5 9 1 9 2ตัวล่างออก 58 นะครับ หลักร้อยบนคือเลข 9 เลข 9 ครับนี่เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาเรามาดู 16 เมษายน 65 9คูณ2เท่ากับ 18 ก็คือ 8 บวกด้วย 5 นะครับ บวกด้วย 2 2 4 บวกด้วย 4 บวกด้วย 9 เป็นเท่าไหร่ครับ ช่วยกันคำนวณเท่ากับ 26 ป่ะครับ 26 บวก 1 เป็น 20 26 บวก 1 เป็น 27 ใส่ 7 7 บวก 2 ครับ 7 8 เป็น 9 9 บวก 5 ครับ 9 บวก 5 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 9 เป็น 13 3 บวก 3 เป็น 6 ใส่ 6 6 บวก 5 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 1 เป็น 2 ใส่ 2 โอเค 2 พฤษภาคม 65 ครับ ออก 658 642 2 ตัวล่างออก 09 นะครับ เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 ก็คือนำ 2 บวกด้วย 7 ครับ บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 นะครับ บวกด้วย 8 เป็นเท่าไหร่ครับ เอาผลรวมก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 17 ป่ะครับ 17 17 บวก 1 ครับ 17 บวก 1 คงที่เป็น 18 ใส่ 8 8 บวก 2 คงที่ครับ 8 9 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 9 คงที่ได้ 14 4 บวก 3 คงที่เป็น 7 7 บวก 5 คงที่เป็น 12 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 นะครับ อันนี้เป็นสูตรของเด่นร้อยบนนะครับ มีดวงดาวดวงกำกับนะครับ สถิติ 30 ลบ 2 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วนำเอาไปเทียบกันนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ